สวัสดีครับ วันนี้มา test เป็น กีตาร์หัวตัดนะครับ Donner HUSH-X นะครับ ก็พอดี ผมอยากได้หัวตัดมา สักพักละ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มัน มันเท่ดีนะครับ ก็คือ body กับกับคอก็เป็น มะฮอกกานีนะครับ เป็น set neck เลย แล้วก็ไอตัวขาพวกเนี้ย ถอด ออกได้นะครับ สลับข้างได้อะไรเงี้ยแล้วแต่เราถนัด ด้านบนก็ถอดได้เหมือนกัน ตั้งสายแบบหัวตัดทั่วไปนะครับ ปิกอัพก็จะเป็น single coil แล้วก็ humbucking นะครับ แต่ว่าซิงตัวเนี้ยมันจะ ไม่ได้อยู่ใกล้ ตัว neck มาก เพราะว่ามันต้องเป็นเผื่อเป็น รูเหล็กขันคอนะครับ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเพราะว่าปกติหัวตัดทั่วไปก็จะขันคอ ด้านบนแต่ว่า อันนี้มันไปขันตรงนี้แทน ก็สะดวกดีครับ แล้วก็มีโทนเป็น เอ่อสองชั้นนะครับ ตัวบนก็จะเป็นโทน ตัวล่างก็จะเป็น volume สวิตช์ก็จะ ทรงแปลกๆอย่างเงี้ย ปรับยากเหมือนกัน คือมันตัวเล็กนะครับ งานเรียบร้อยดีครับ แล้วก็จะมี รูหูฟังนะครับ แล้วก็ รูไว้ต่อ อักได้ แล้วก็ สวิตช์ที่เป็นเหมือน Passive กับ Active ของ Pickup นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็ ถ้าเวลานั้นมันถ้าถ้าใส่สายสะพายไว้จะจะถนัดกว่า นั่งเล่นก็ก็ก็พอได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่สายสะพายไว้จะจะดีกว่าไอตัวนี้ก็จะปรับได้สองด้าน งั้นเดี๋ยว ลองเป็นเสียงคลีนให้ดูนะครับ โอเค เสียงคลีนนะครับ ผมใช้ เอฟเฟกต์ Fractal เอฟ เอ็ม สาม นะครับ จำลอง หัวแอม Soldano เสียงคลีนนะครับ อันนี้ปิกอัพตัว neck นะครับ ด้วยความที่ปิก้ามันอยู่ห่างเน็กอะ เสียงผมว่าเบสมันน้อยไปนิดนึง แต่ว่า ถ้าผสมกับตัวหลังอะ ก็จะหนาขึ้นมา เพราะตัวหลังมันเป็นฮัมนะครับ อันนี้เป็นผสมนะครับ อันนี้แล้วก็ตัวบิดนะครับ ตัวบิดนี่จะค่อนข้างจะเสียงหนาเลยเหมือนเขาทำมา ชดเชยหรือเปล่าก็ไม่รู้เสียงเบสมันค่อนข้างเยอะ ตัวเน็กนะครับ ใส่คอรัสไปหน่อย แต่ว่ากดเป็น Active เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นความแตกต่างกันเท่าไหร่นะ อันนี้ Passive นะครับ อันนี้ Active อันนี้เสียงคลีนคร่าวๆประมาณนี้ครับ โอเค มาถึงเสียงแตกนะครับ ก็เหมือนเดิม Channel Soldano เหมือนเดิม เอส แอล โอ ร้อย เบสค่อนข้างเยอะนะครับตัว bridge เนี่ย มันค่อนข้างอิ่มเลย คือเหมือนเหมือนเขา boost มาแบบ ให้ให้เบสมันหนาๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ overdrive เข้าไปในเสียงแตก ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครสนใจอยู่ ตัวนี้ setup ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่า ตัว bridge เขาจะเป็นแบบ แบบหย่อง Strat ทั่วไปนะครับ ก็ใส่สายจากด้านหลัง แล้วก็ฝาตัวนี้เวลาเปิดมา เขาก็จะมีพวกประแจ นะครับ ประแจไว้ให้ขัน แบตเตอรี่ใส่ตรงนี้ คือตัวนี้มันสามารถต่อหูฟังได้อะไรได้นะครับ สายก็คือใส่เข้าไปข้างหลัง แล้วก็ แล้วก็ ล็อก ล็อกตรงหัวข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีล็อกสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย งานเรียบร้อยมากนะครับ แล้วก็ สำหรับผมผมรู้สึกว่ามัน เอ่ออยากได้หัวตัดอะเราอยากได้กีตาร์หัวตัด เล็กๆ เบาๆอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้มัน มันก็ตอบโจทย์มากเหมือนกัน มันค่อนข้างจะเหมือนกีตาร์ท่องเที่ยวทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าให้รู้สึกก็คือว่า เอ่อตัวปิกอัพตัวเนี้ยมันอยู่ในระดับที่มันเป็นตัว mid มากเกินไปนิดนึง เสียงมันเลยอาจจะไม่ได้เหมือนแบบ Strat ทั่วไปที่มันอยู่ใกล้ๆคอนะครับ ก็ในชุดเขาก็จะมีสายสะพายมาให้นะครับ แล้วก็ หูฟัง มีมีปิ๊กด้วยนะครับ แล้วก็แถมเป็น เครื่องตั้งสายมาให้นะครับ ก็แบบแบบหนีบ เครื่องตั้งสายแบบหนีบนะครับ ก็ประมาณนี้เผื่อใครสนใจนะครับ ราคาผมสั่งจาก ซี ที Music มา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ประมาณนี้ แล้วก็อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นมี zero fret นะครับ สายมันค่อนข้างต่ำ แล้วก็คอเขาจะเหลาแบบ แปลกๆนะครับ เหมือนมัน เหมือนมันเอียงลงมานิดนึงอ่ะ บริเวณนี้มันจะพอมาถึงตรงนี้มันจะมีมีมีการไล่ระดับมา อันนี้งานคอ เป็นมะฮอกกานีนะครับ มีสองสีนะครับ มีสี sunburst กับ กับสีไม้ ผมเลือกสีไม้มา แล้วก็ไอสายสะพายผมเปลี่ยนเองนะ เพราะว่าบางครั้งก็อยากถอดง่ายๆ ก็เปลี่ยนของ DiMarzio ใส่เข้าไป ก็คือตัวนี้ถ้าเราถอดข้างบนกับข้างล่างออกด้วยการดึงออก มันก็จะเหมือนกีตาร์หัวตัดที่เป็นใบพายปกติเลยครับ คือมีมีตัวเนี้ยเพื่อทำให้เราวางแขนนัววางกับเนี่ยได้ง่ายขึ้น โดยการถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็ในกระในชุดก็จะมีกระเป๋า มาให้นะครับ กระเป๋าก็ใบเล็กๆไม่ใหญ่มาก สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เผื่อใครสนใจก็ ลองหาดูได้ Donner HUSH-X นะครับ ขอบคุณครับ